บริษัทไทยเทคโนกลาสจำกัด เป็นผู้ผลิต แปรรูป และจำหน่ายกระจกภายใต้ตราสินค้าว่า BSG Glass โดยเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ในนาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้วนเฮงเสงอุตสาหกรรม เริ่มจากการผลิตและจำหน่ายกระจกรถยนต์ และภายหลังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ขยายโรงงาน พร้อมกำลังการผลิต และก่อตั้งบริษัทไทยเทคโนกลาสจำกัดขึ้น โดย BSG Glass มีเป้าหมายที่จะเป็นโรงงานผลิตกระจกในระดับ The World Class Glass
ตอนช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตปี สามเก้าสี่ศูนย์ พอดี แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเรียกนะครับ ความต้องการมันลดลงไปเยอะพอสมควร แล้วก็เกิดการแข่งขันทางราคาสูงมาก เราก็เลย มองหาโอกาสใหม่ๆ เราก็เห็นว่าในส่วนของตลาดอาคารเนี่ยมันเป็นมันมีช่องว่างในการที่จะเติบโตได้อีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนตลาดกระจกรถยนต์ตรงที่ว่ามันมีข้อจำกัดเยอะ มันมี barrier เยอะมากเลย คือต้องมีสัญชาติญี่ปุ่นต้องมี หุ้นส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามามองทางด้านฝั่งอาคารเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยที่ที่เป็นตัวล็อกให้เราไม่สามารถที่จะขายในขายกระจกได้อย่างฟรีมากที่สุด
หลังจากหันมาผลิตกระจกลามิเนตเพื่อใช้ในการตกแต่ง สินค้า BSG Glass ของบริษัทได้รับความสนใจจากกลุ่มวิศวกรและสถาปนิก นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งบริษัทได้อาศัยความรู้ความชำนาญในเรื่องการผลิตกระจกที่สั่งสมมา ผสานเข้ากับงานดีไซน์ที่ทันสมัย สร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับงานผลิตกระจกในปัจจุบัน
บังเอิญว่าไปเห็นกระจกที่ของเมืองนอกเนี่ยมันสวย มันมีกระจกที่เขามีวัสดุแปลกๆ เป็นกระจกที่มีทั้งใบไม้อะไรอยู่ข้างในเนี่ยเราเราเห็นจริงๆเมืองนอกก็มี แต่เราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราชอบนะเออพอดีตอนช่วงนั้นออกงานสถาปนิกออกงาน exhibition ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเอ้ยดีไซเนอร์เนี่ย มีความต้องการกระจกแปลกๆเยอะกว่ากระจกใส เขาไม่รู้จักเลยว่าเอ้ยกระจกแปลกๆจะทำยังไง แล้วที่สำคัญคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันฟรีสำหรับเรานะ แล้วอีกอย่างนึงคือเฮ้ยมันก็สนุกดีก็เลยจุดเริ่มต้นเป็นแค่นั้นเองครับ แล้วก็เริ่มทำตั้งแต่ตรงนั้นมา
งานกระจกของ BSG Glass มีความโดดเด่นด้านการออกแบบ คำนึงถึงความปลอดภัย และการใช้งานที่ครบครัน จึงได้รับการการันตีจากรางวัลที่ได้รับระดับโลกมากมาย ทั้งยังสามารถสร้างผลกำไรให้กับบริษัทได้สูงกว่าสินค้ากระจกปกติทั่วไปอีกด้วย
การสร้าง value creation ของกระจกเนี่ยจริงๆมันจะต่อเนื่องมาจากเรื่องของนวัตกรรม ตอนนั้นก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเครื่องไม้เครื่องมือทุกตัวที่ซื้อมาในการผลิตกระจกของเราเนี่ยมันจะต้องหนึ่งคือจะต้องไม่ ไม่ซ้ำกัน สองคือจะต้องไม่ใช่ซื้อมาเพื่อขยายกำลังผลิตแต่ซื้อมาเพื่อเสริมกันซื้อมาเพื่อที่ทำให้เราสามารถทำสินค้าตัวอื่นได้อีก
ปัจจุบัน กระจกของ BSG Glass มีให้เลือกใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ของทุกกลุ่มลูกค้า ด้วยดีไซน์ที่แปลกตาไม่ซ้ำใคร ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ยิ่งเราออกไปหาลูกค้าไปหาดีไซเนอร์มากเท่าไหร่แล้วเรายิ่งเปิดกว้างให้เขาได้คิดมากเท่าไหร่เนี่ย มันกลายว่าไอเดียทุกอย่างมันหลั่งไหลมาที่เราหมดเลยเราเราก็เหมือนกับว่าเราแทบจะมีดีไซเนอร์เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันคนของทั้งประเทศไทยเนี่ยรวมอยู่ในที่เราตัวคนเดียวเราเราจะไม่ใช่ว่าจะทำออเดอร์สักออเดอร์หนึ่งเนี่ยเฮ้ยคุณจะมียอดเท่าไหร่เปล่าเลยเรามองแค่ว่าว่าคุณมีความต้องการอยากจะสร้างกระจกแปลกๆใช่ไหมถ้าอยากจะมีมาคุยกับเรา เรายินดีเปิดกว้างถึงแม้จบแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ซื้อเราหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราตัวเราเองเราได้อยู่แล้วการที่เราให้ความสำคัญกับลูกค้าเนี่ยเรารับความต้องการลูกค้ามาปุ๊บสุดท้ายเราเลือกที่จะมองอะไรเรามองยอดขายหรือเรามององค์ความรู้ที่ลูกค้าให้แก่เรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาถึง สาม รุ่น สินค้า BSG Glass จึงแข็งแกร่ง ด้วยความรู้และความชำนาญด้านการผลิตกระจกที่สืบทอดต่อกันมา ผสานรวมกับความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจเดินหน้า สู่การเป็นผู้ผลิตกระจกชั้นนำของโลกได้
ณวันนี้ที่ได้รางวัลใบโพธิ์ อวอร์ดเนี่ยก็ก็รู้สึกภูมิใจเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเองก็ดีเรื่องของเอ่อการสร้างมูลค่าเพิ่มจากกระบวนการที่เรามีอยู่จากคนที่เรามีอยู่จากสินค้าที่เรามีอยู่แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของการให้ความสำคัญกับลูกค้าคือว่าฟังความเห็นของลูกค้าฟังความต้องการลูกค้าแต่ว่ามันนี่มันมาแค่ครึ่งทางเองซึ่งเรามองว่าถ้าทำได้สำเร็จอย่างที่เราวางไว้คือไม่ว่าจะเรื่องของการแปรรูปสินค้าให้มันเป็นสินค้าสำเร็จมากขึ้นหรือว่าที่เป็นสินค้าที่ รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเนี่ยนะครับรวมถึงการนำขยะที่มันเกิดขึ้นล้นโลกพลังงานที่มันมากเกินไปเนี่ยถ้าทำสำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่า ผมคิดว่า BSG จะเป็นบริษัทของคนไทยที่เป็นบริษัทกระจกบริษัทแรกของเมืองไทยที่มีนวัตกรรมเทียบชั้น บริษัทระดับระดับโลกได้เลยทีเดียวครับ
จากการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และมีผลงานที่โดดเด่นใน สาม มิติ ได้แก่ มิติความริเริ่มจะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม มิติการสร้างมูลค่า และมิติการให้ความสำคัญต่อลูกค้า ทำให้บริษัทไทยเทคโนกลาสจำกัด เป็นตัวแทนของธุรกิจขนาดกลาง ที่แสดงศักยภาพในการแข่งขันได้อย่างน่าชื่นชม และมีความเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่ได้รับการยกย่องด้วยรางวัล ใบโพธิ์ Business Awards by ศศินทร์